ສະບາຍດີປ້າລຸງ FC ທຸກໆທ່ານ ຍິນດີຕ້ອນຮັບເຂົ້າສູ່ຊ່ອງປ້າຈ່ອຍເດີ້. ສະບາຍດີກ່ອນເນາະ ສະບາຍດີ ສະບາຍດີງາມໆ. ເອີ ດຽວແມ່ເປີດພັດລົມໃຫ້ ແມ່ເປີດພັดລົມໃຫ້.
ແມ່ ເຂົາລົມແມ່.
ດຽວແມ່ເປີດພັດລົມໃຫ້ ເອົານັ່ງນີ້ ມັນກະປິວແລ້ວ ເຮົາມັດຜົມ ເອົານັ່ງ ນັ່ງ ເປີດພັດລົມໃຫ້ກ່ອນເດີ້. ກໍ ອູ້ ບາດນີ້ ນັ່ງຕີນແມ່ເຈັບຊ້ຳ. ເຢັນແລ້ວບໍ່? ເຢັນຍັງ? ເຢັນຍັງ? ເອົາຊິມາ ໂອ້ ເຈັບເດ້. ວາສະໜາເກົ້າອີ້ນັ່ງເຕັງຕີນແມ່ບໍ່ກິນ. ລົງ ລົງ ມັດໃຫ້ນີ້ແລ້ວ ເອົາຜົມເຂົ້າປາກ. ບໍ່ມັດບໍ່ຈ້ະ? ເອີ ສະບາຍດີກ່ອນ.
ສະບາຍດີ.
ນົບມືນຳ. ນີ້ເຮັດຈັ່ງຊີ້ ສະບາຍດີ ແບບນີ້ນະ. ເອົາຊົງໃດ? ເປຍບໍ່ລູກ? ຮະ? ເປຍບໍ່? ລູກຊິເອົາຊົງໃດ? ມານັ່ງຕີນ. ເປຍບໍ່ລູກ?
ເອີຍ ພໍ່.
ຫ້ອງອະຫຍັງ? ຫຶ?
ເອີຍ ພໍ່.
ບໍ່ ດຽວນັ່ງກ່ອນ ດຽວແມ່ມັດຜົມໃຫ້ແລ້ວກ່ອນ ຈັ່ງເຂົ້າຫ້ອງນະ. ຍັງບໍ່ທັນໄດ້ມັດຜົມ ຊິເຂົ້າຫ້ອງແລ້ວ. ໂອ້ຍ ແລ້ວກໍເກັບຢູ່ນີ້ແຫຼະ ບໍ່ແລ້ວຈັກເທື່ອແຫຼະລູກເອີຍ.
ເອີຍ ພໍ່.
ຫ້ອງອະຫຍັງ? ຮະ? ຫ້ອງອະຫຍັງ?
ເບິ່ງ ຜົມມາ. ເອີ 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 ເພິ່ນໄດ້ຫຍັງ? ຫຶ? ລູກຫຼານໄດ້ຫຍັງ? ບໍ່ ສຽງ ງາລົງນາ ງາລົງເຂົາຕື່. ເບິ່ງຂ້າງນີ້ເຂົ້າສ່ຳກັນບໍ່? ແບ່ງຜົມມາສ່ຳກັນ ມັນຊິບ້ຽວເດ້. ຂ້າງນີ້
ເປັນເຈ້ຍ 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 ເປັນເປັນ. ແມ່ເຈັບແມ່ ເຈັບ ເຈັບ ແມວ ແມວ.
งามแท้ งามแท้เด้
แมว แมว แมว
อยู่นิ่งๆ นะลูก
ควายวายวาย
ลูกมัดผม ลูกสิไปไส
น้องบ้า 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 น้องบ้า
ลูกมัดผมแล้วลูกสิไปไส
น้องบ้า
บ่ลูก ลูกมัดผมแล้วลูกสิไปไส แม่ถาม ใช้หนังติ้วบักหลาย ลูกถิ่มบ่ได้นะ
ลูกถ่ายถิ่มแล้ว
โอ้ย ลูกถิ่มเฮ็ดหยัง เดี๋ยว มันสิพอเจ็บอีหยัง แม่เฮ็ดรวมๆ นะ
แม่เจ็บไหม
แม่เจ็บ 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 นี่น่ะ เหี่ยเบิดแต่หนังติ้วค่ะ เอ้า นับเบิ่งดูหาฮอดบ่ 10 อันค่ะ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า 10 บ่อยากไปนาบ่ลูก ฮะ คือฝนสิตกแท้ ไปนากะบ่ลูก ฮะ
กูไก่กะเจือ ไอ้กอ ไอ้ช้าง ไอ้บู ใจบู ไอ้บู ช้าง ใจ ใจ
เบิ่ง แม่สิเบิ่ง ซ้ำกันซะ จุกหน่อย จุกใหญ่ ฮะ ลงซักยาว่ะ ลูกหลานเราบ่ได้ซักยา ลงไปซักยาว่ะ บาดลงบ่ซักยา
ยัง
ฮะ
ยังยังยัง
เพิ่นประกาศลงไปซักยา ลงบ่ เออ บ่ซักหรอก บาดซักครบเลยเด้ ซักครบแล้ว บาดซักตั้งแต่ยังน้อย ครบเบิดแล้ว 12 เข็ม เพิ่นประกาศคนที่ยังบ่ได้ซัก ลงไปซัก บัดซัก ซักเด้ เนาะ เห็นของงามในปะลุงเห็นบ่แล้วนี่นะ เห็นหมู่บ่ได้จัก เบิ่ง เบิ่งดูเบิ่ง เบิ่งแม่สิจุกขึ้นนี่ นี่แค่นี้ค่ะ บ่ได้จริง ที่จะเข้าไปนะ แม่มือเบาสุดได้นี่นะ สวยจังเลย อ้าว ลืมนี่ นี่ลืม เออ ตัวนี้ลืม ตัวนี้ลืมกลับ ตัวนี้กลับเบิด นี่งามเบิด ใจนี่ มาจะเจียวลูก มาจะเจียว เบิ่งให้สิถาม มื้อแม่ฝนสิตกก็ยังอยากสิไปนาอยู่บ่ ฮะ ลูกอยากไปแฮงส่ำใด แฮงที่สุดในโลกบ่ มาละ
ไปนา ไป
ลูกอยากไปนาหาไผ
ไปนาในเขาแน่
หืม
ไปนาไปเขาแน่
อยากไปนาเมืองเขาบ่ จักหน่อยก็ไปเกี่ยวข้าวแล้ว จักหน่อย ป้าจ่อยออกกำลังกายแล้ว จักหน่อย ข้าวก็สุก เอ้ย ข้าวก็ออกหมดแล้ว บ่เหิงก็ได้เกี่ยวข้าวแล้ว หาสิเกี่ยวข้าวอยู่บ่ เอาล่ะ หึ หน่อยก็เตรียมหาซื้อเกี่ยวเมี้ยนแล้ว เตรียมโป้แล้ว เตรียมโป้เกี่ยวข้าวแล้ว พาวัดไปนาซุมื้อแล้วบัดนี้ เตรียมเกี่ยวข้าวแล้วแล้ว
แม่
เออ แม่คอยอยู่
แม่กิน
โอ้ย เออ เจ็บก็เจ็บ อ่ะ เจ็บก็อย่า แม่ย่านว่ามันทางงอนเจ้า เบิ่ง เบิ่ง แม่สิมัดเข้ากันนี่เบิ่ง ให้เป็นแท้นี่ ว่า ให้เป็นแท้ หลานมันเตี้ยๆ นี่ งามเลยลูก งาม บัดผมบ่งาม บัดบ่นั่นนะ หาแม่สิได้แท้ บัดได้หา ลูกสิไปไส ติ๊ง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  โอ้ย ชื่นใจที่สุดในโลกเลย โอ้ย จนสั่นคนอันนี้ ไปชวนให้พาไป ไปนาไป อู้ย ฝนสิตกห้ามนะ บ่ไป บ่ไป นะ เมื่อเจ้า ผมบาดเข้าปากแม่จ่อย เอาไง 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 อยากไปนา เพิ่นอยากไปนา แต่ฝนสิตกแล้วป้าลุงเอ้ย เบิ่ง เบิ่ง อย่าเต็งแม่ กูเจ็บแด้นี่ เบิ่ง แม่สิเบิ่งผมมานี่ เบิ่ง อันงามแท้ อันงามแท้ สิเขียนเหาะนี่ เพื่อสิไปกีตาร์แล้ว สิมากีตาร์คนเนาะ กินบ่คะ ฮะ กินข้าวบ่ ลูกอยากกินข้าวกับหยัง บอกแม่ว่ากินข้าวกับปลาบ่ ฮะ กินกับหยัง กินหยังลูก ฮะ
กินขนมปัง
อยากกินขนมปัง ไผไปซื้อขนมปังมา อยากกินขนมปัง เบิ่งแม่ไปเอาให้ นั่งลง นั่งลง ไปกินขนมปังแท้ แท้บ่ แม่นแท้บ่ ฮะ แม่นแท้บ่ นับถึง 10 ก่อน แม่สิไปเอาให้ นับถึง 10 ก่อน โอเค เดี๋ยวแม่ไปเอาให้เด้อ นั่งนิ่งเด้อ มึงก็คุยได้ อยากจะกินขนมปัง นี่บ่ ตัวนี้บ่ ขอบใจก่อน
ใจก่อน ใจ ใจ
ใจไผ
ใจ
ใจแม่จ่อย
ใจแม่จ่อย ว้าว
ให้ป้าลุงกินนำแน่ อย่างอันนี้ก็ย่างแหละ ไอเซ่ ไอยูโรพ่อตัวซื้อมาให้ ยูโร ใส่ขยะ แม่ขอกินนะเด้อ ตัวนี้เด้อ แม่ขอกินเด้อ กินบ่ อร่อยที่สุดในโลกเลย แตง เจ้าแล้ว แซ่บ กัดให้ป้าลุง กัดให้ป้าลุง งับ อยากจะกินขนมปัง หน่อยเดียวก็บ่ได้ ໃຫ້ລູກກິນໂລດ ກິນໂລດ ເບິດແມ່ຊິຊື້ໃຫ້ໃໝ່. ແຊບບໍ່ລູກ? ແຊບບໍ່? ແມງງານັ້ນນະ. ຢູ່ເຮືອນເນາະ ເນາະ ຢູ່ເຮືອນບໍ່? ຢາກໄປນາຫາຕູ້ບໍ່? ບອກໃຫ້ແມ່ຕູ້ມາຮັບໄວ້ໃຊ່ໄໝ? ບອກໃຫ້ພໍ່ຕູ້ກັບບ່າວໄວ້ ບ່າວມາຮັບເອົາບາດແດ່ເຖາະ ແມ່ຈ່ອຍບໍ່ພາໄປນີ້ ບອກໄໝ? ບອກໄວ້ນະ ລາວເບິ່ງຄລິບຈັກໜ້ອຍລາວກໍມາເອົາແລ້ວ. ຕູ້ເຖາະ ຕູ້ຈ່ອຍເອີຍເຖາະ ມາເອົາບາດແດ່ເຖາະ.
ຕູ້ຈ່ອຍໄປວຽກແລ້ວ.
ຕູ້ຈ່ອຍໄປວຽກແລ້ວຕິ. ຫຼານຢາກໄປນາຕູ້ເອີຍ.
ໂອ້ ມາເດລະໄປ.
ກິນນ້ຳແດ່. ໄປຊິເອົາໂຕໃນປາກມາໃຫ້ແມ່. ເອີ ລູກກໍບໍ່ກັດບ່ອນມັນມີໄສ້ຫະ. ນີ້ກັດບ່ອນນີ້ ເພິ່ນບໍ່ກິນໄສ້ມັນເດ້. ກັດໂລດບ່ອນຫັ້ນ.
ແ
ຊບບໍ່? ບອກໃຫ້ພໍ່ບຸນຊື້ມາໃຫ້ອີກໄປ. ພໍ່ບຸນຊື້ມາໃຫ້ແດ່ເດີ. ຊື້ມາໃຫ້ລູກແດ່ເດີ. ບອກແນມເບິ່ງກ້ອງນີ້ ນີ້ ພໍ່ບຸນເອີຍ. <laughs> ເຮັດຫຍັງ ເຮັດຫຍັງ? ເຮັດຜີໃຫ້ພໍ່ບຸນເບິ່ງບໍ? <laughs> ໄປສາເນາະ ປ້າລຸງເອີຍ ຄລິບນີ້ກໍບໍ່ມີຫຍັງຫຼາຍ ມັດຜົມໃຫ້ວາສະໜາກ່ອນ. ເພິ່ນຢາກໄປນາພີ່ນ້ອງເອີຍເນາະ ແຕ່ວ່າຄືຝົນຊິຕົກ ຢ້ານວ່າຝົນຕົກລັດທາງ ກໍເລີຍຈັກຊິໄດ້ໄປບໍ່ໄດ້ໄປມື້ນີ້ກໍໄດ້. ໂອເຄເນາະ ป้าจ่อยก็สิขอจบคลิปเพียงส่ำนี้ก่อนเด้อ ขอบบุญขอบคุณหลายๆ เด้อป้าลุง ที่เข้ามารับชมเด้อ โดยที่บ่กดข้ามโฆษณาของป้าจ่อยเด้อเนาะ ก็ขอบบุญขอบคุณหลายๆ เด้อป้าลุง ไปแล้ว สบายดี ກົດໃຫ້ແມ່ນະ ກົດໂຕນັ້ນເດີ້ ໂຕເທິງຫັ້ນເດີ້.